ครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาเตรียมอะไหล่กางเกงนะครับ เวลาเราตัดเสร็จแล้ว เวลาเราจะเย็บเรามันอะไรมันมีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็น ขั้นตอนแรก แต่ผ้าที่เราตัดออกจากตรงโค้งเป้าเนี่ยนะครับ นี่เรามาทำเป็นผ้ารองกับพอเขียงนะครับ เราวางลงอย่างนี้แล้วก็แผ่นหน้าแผ่นหน้ามาวางประกบ ประกบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดตัดไปตามริมชิ้นหน้าเลยครับ นี่ อย่างนี้ครับ นี่คือผ้ารองนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาชอล์ก ชอล์กเส้นเส้นที่เราจะเข้าข้างนะครับ เส้นนี้ แล้วก็เส้นที่ใส่ริม โอเขียงอย่างนี้นะครับ นี่แค่นี้ครับ ตรงรอบนี้เราจะพับก็ได้แต่ว่าเราเราจะโค้งก็ได้นะครับ อันนี้คือผ้าผ้ารองกับผ้าเขียง ทีนี้ก็เป็นผ้าริมนะครับ ผ้าริมกับผ้าเขียง นี่ผ้าริมกับผ้าเขียง นะครับ นี่คือผ้าริมกับผ้าเขียงนะครับ ทีนี้กระเป๋าหลัง กระเป๋าหลังหนึ่งใบก็จะมีผ้าอยู่สองชิ้นนะครับ ผ้าริมกับผ้ารองนะครับ นี่เลย นะครับ ผ้าด้านไหนไม่โชว์เราก็ขีดไว้ นี่คือด้านไม่โชว์นะครับนี่คือกระเป๋าหลังครับสองชิ้นนะครับหนึ่งใบมีสองชิ้นนะครับกระเป๋าหลัง เสร็จแล้วก็ทำสาบ สาบที่ไว้สำหรับใส่ซิปนะครับเราก็พับอย่างนี้พับพับหน้าโชว์นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดให้เป็นรูปรูปสาบนะครับ เฉลียงลงไปอย่างนี้ นี่ครับนี่คือสาบนะครับสำหรับไว้ใส่ซิปกางเกงนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เป็นหูกางเกงนะครับ เวลาเราตัดกางเกงมันก็จะมีผ้าอะไรออกมาสำหรับทำแต่ละอย่างอยู่แล้วนะครับ นี่คือผ้าทำหูนะครับเนี่ยผ้ายาวๆด้านยาวนะครับผ้าด้านยาวอย่างนี้นะครับยาวลง ยาวลงกับตัวกางเกงนะครับเรียกว่าผ้าด้านยาวนะครับสำหรับทำหูกางเกงนะครับเนี่ยเราก็พับ พับแล้วก็เอาไปเย็บอีกทีนึง นี่ครับสำหรับทำหูกางเกงนะครับ อันนี้คือหูกางเกงแล้วทีนี้ขอบ เราก็ตัดขอบนอกก่อนนะครับ ผ้าอะไรเวลาเราตัดออกมามันจะมีแต่ละจุดไว้สำหรับทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ผ้าทำขอบกางเกงขอบนอกเราใช้ผ้าด้านยาวเหมือนกันนะครับนี่ที่มันยาวลงอย่างนี้นะครับ ที่มันยาวลงไปกับตัวกางเกงนะครับ เราก็ขีดด้านที่ไม่โชว์นะครับ ด้านโชว์คือด้านล่างนะครับ เราก็เผื่อเบื้องต้นก็เผื่อก่อน สามนิ้วครึ่งพอนะครับนี่สามนิ้วครึ่ง นี่แล้วก็วัดเอวมา เอวสามสิบสอง ตัวนี้เอวสามสิบสองนะครับเราก็วัดสามสิบสองแล้วเราก็เผื่อมาอีกสามนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยส่วนนี้คือ คือขอบนอกนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาเคมีกาว เคมีกาวไปรีดไปรีดติดเลยนะครับเนี่ยรีดติดแล้วเราค่อยไปเย็บขอบอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือขอบนอกนะครับ พอเราตัด เราจะโค้งก่อนก็ได้นะครับตัดโค้งก่อนก็ได้ค่อยไปติด เนี่ย แล้วเราก็เอาเคมีกาวมาวางแล้วเราก็ตัด ตัดไปตามนี่เลยเผื่อเย็บด้วยนะครับเนี่ยเผื่อครึ่งนิ้วด้านนี้ครึ่งนิ้วด้านนี้ครึ่งนิ้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปไปเย็บนะครับทีนี้อันนี้เป็นเป็นเคมีกาวเราก็เอาไปรีดก่อนนะครับเสร็จแล้วนี่คือนี่คือขอบกางเกงครับง่ายๆอะไรก็มีแค่นี้ครับเสร็จแล้วก็ไปตัดผ้ากระเป๋าทีเนี้ยไปตัดผ้ากระเป๋าก่อนนะครับ ครับพอเราฉีกผ้ากระเป๋ามาแล้วนะครับเราก็ พับเข้ามาเราเหลือไว้ตรงนี้ประมาณสักสามถึงสี่นิ้วนะครับเอาไว้ทำผ้ายึดหน้าท้องนะครับ แล้วเราก็ประกบมาอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะนี้ แล้วเราก็แผ่นหน้ามาวาง แผ่นหน้ามาวางเหมือนกันเลยครับ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดไปตามริมผ้าเหมือนกันครับ เนี่ยอย่าให้มายังไม่ต้องมาถึงสามนะครับเนี่ยให้มัน ห่างจากสามมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วได้ครับ ก็ตัดลงไปเลย ตัดให้มันต่ำจากตรงริมตรงที่เราจะเจาะนี่ประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ขีด แล้วทีนี้ก็โค้ง โค้งให้มันเป็นถุงนะครับตรงนี้ นะครับเป็นถุงกระเป๋าแล้วนะครับ ไอ้ผ้าที่มันเหลือเราก็เอาไว้เป็นทำเป็น ผ้ายึดหน้าท้องนะครับนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยวิธีเตรียมอะไหล่กางเกงนะครับ